สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องไอก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูหญ้าชิเนลเลื้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้องไอเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ ลักษณะของหญ้าชิเนลเลื้อยนี่ก็จะแตกต่างไปจากเดิมเลยนะคะเพราะแต่ก่อนเนี่ยลำต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะแต่ตอนนี้ก็ลำต้นเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ลำต้นนี่จะสูงนะคะ ใบก็จะเล็กๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ หญ้าชิเนลเลื้อยนะคะ แต่ก่อนนี้ก็ลำต้นเล็กมากเลยนะคะ คลิปก่อนที่น้าอายถ่ายไปถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปสามารถไปดูได้เลยนะคะ ลำต้นคือสูงกว่าเดิมมากนะคะ สีก็เขียวขจีนะคะ ปลูกมาก็ประมาณราวๆสองเดือนนะคะ ไม่รู้ว่าอีกสองอาทิตย์เนี่ยจะสูงขึ้น หรืออีกเดือนหนึ่งจะสูงขึ้นกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวน้าอายเนี่ยก็จะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกต่อๆไปเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้น้าอายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ